สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือนพี่น้อง มาบ้านหลังสีเขียวคือเก่า อะไรบ่าวต้า มาป้อนลูกบ่
สบายดีป้าลุง
หนุ่มๆ กับพี่น้องเอ้ย ข้าวพี่น้องเอ้ย ทางนี้แกงหน่อไม้
แสบตาเลยเดือนนะ
โอ้ย เปิดแฟลชอีกแล้ว กลางคืนนะ แต่แฟลชโทรศัพท์แม่เฒ่า เออ <laughs> มาอันมาเปิดกล้องทำอิด เปิดแฟลชตลอด เอามาบ้านหลังสีเขียวพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่า
กิน
จ้า ออกมาอัน
ชัดเจนนะ
พ่อเฒ่าเพิ่นมอบหน้าที่ให้พี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นอันกระหอกอิหยังวะ กรรมกร
นี่ว่าเขาการอีกแล้วว่าซั่นแว่ว
เป็นกรรมกรนะบ่าวขวัญ ขวัญเอ้ย เฮามื้อนี้
เป็นกรรมกร แม่ต้ากับแม่ทองเพ็ญนี่สิเป็นแม่ครัว
แม่ครัวต้องลงอันฝีมือดีๆ เด้อแม่ครัว
ลาบเต้าแล้ว
พ่อเฒ่าให้ไปขนอิฐพี่น้องเอ้ย ไปก่อห้องน้ำน้องเยี่ยมหั่นล่ะ
เยี่ยมแล้วแหละ
โดย
แบบนี้มันแห้งแล้วเนาะ
โดย
เนาะ
แม่น
มันนัก
มันบ่มีน้ำมา
ใช่เทื่อละน้อยไปเนาะ หากไคแต่ว่าทางเขาก็แป้งแน่เลยเนาะ มันก็สิง่าย
ได้อยู่ดอก ทางเปื้อนอยู่
โอ้ย เอาสองเที่ยวเอากัน
ทางเปื้อนอยู่ไปเสานี่
เปื้อนอยู่ได้
บ่ได้แห้งนะ
ทางบ่ดีก็เอาสองเที่ยวใส่เทื่อหา ไป
ใช่ เดียวนะ สำนักนะ โอ้ย มันจะบ่หาคนเฮ็ดหยัง
บ่ก็มีทางใส่แล้ว เอาไอ้แม่สองกระสอบเลย แล้วกูจ่ายเงิน
ต้นน้อยเนาะเอ้ย
โอ้ยไม่รู้
เขาแข่งเก่าเศร้าสอบแม่ครัวฮะ
สองสอบ 100 เอากำไรไปลูก
ต่อนะ
เงินมีก็แห้งเลย
มันแจงเคยทำก็
ฮะ เอามาในกล่อง
แล้วเพิ่นสิแก่อิฐพี่น้องเอ้ย เอารถไถแก่ บ่ได้ค่า บ่ได้ค่ากับพากันยู้
บ่ได้ค่าสู้กับคนอิฐลง
เอายู้เอาบ่ดีกว่าบ่เฒ่า
แล้วแต่
เอาแบบว่าพากันย่างนำก้นรถไถสับลาบสับลาบหั้นนะ
คนบอกลงเห็นเนาะ
ค่าบ่ได้แล้วก็พากันยู้ ค่าบ่ได้ก็พากันยู้ พากันย่างนำ ให้น้องมิดและขับรถไถ ขับอยู่เป็นติแม่ตา
ฮะ
น้องมิดขับเป็นอยู่ติ
อยู่กับตายเนาะ
แต่ว่า
เพราะว่าเห็นน้องมิดมาอันคนน้ำสางอยู่เด้
ไปหวดมายามมาแรงจับแกงยาไม้
เดี๋ยวต้องห่วงเดี๋ยวเราสิครับเอง
โอ้
โอ้ย
แม่น
หวาน
มันจะไปทางใดก็ไปน้ำมันโลดเนาะ
ยามันเพิ่งงัดอันงัดเขาเงาข้อท่านอยู่
สิบ่กล้าอยู่ใกล้แม่เฒ่า บางเทื่อย่านรถถอยหลังมาเหยียบ
ไปทางใดก็ไปน้ำมัน
จักรถสิไปหน้าหรือถอยหลัง
เราฟังมาเคยขับรถบ่
โอ้ย
บ่
กระจันคอมันสิเป็นลมเนี่ยมันใกล้
<laughs>
อย่างน้ำโหลด
ไถนาเอากาดมือทำอีทพอใหญ่เป็นลม
ผู้ไทยบ่เป็นหยังบ่
บาดอัน
อยู่
ขั้นเป็นลม
แม่เฒ่า บาดซ้อนคันบาดคันนั้นเบิดไปเขิงคันเขิงคัน
น้องดำแล้ว
ไหนยามึงล้างเอง
น้องดำเก่งกว่าแล้วขนาดน้องดำมาไทยหน้าบ้านน้องจุ้งแล้วแบบจ่องห้างไทย
อ้าวน้องดำก็แบบว่า เกิดมาก็ได้เห็นหน้าโลดบางควันบัดเขาโรงเรียน วิทย์แล้วก็ไปทำงานป้าดพี่น้องลืมเห็นน้องแทนพี่น้องมาหาพอบอยแต่เช้าเลย
จนเที่ยง
จนเที่ยง
ตรงนะ
เจ้าว่าเนี่ยนะมันเศร้าขึ้นพ้นอยู่
พอเพิ่นพามา
น้องเว้ยต้นน้ำมันซา
หากินข้าวเช้าแรงหัวตีของเพลง
เอาหน่อยขอภาษาไทย
เพิ่นได้ข้าวใหม่มาฝากว่าซั่น
นี่บ่โอ้ย
เอาไปนั่นไปทานเด้อทานขอบเจียวนี่
ครอบครัวลูกของแล้วอย่างที่เขาแรกเราก็มา
แค่สลดไปบ่
ก็มาแก้น้องเขาให้ทอดไข่
มักแตงจะเป็นลายติแม่เฒ่า
บาย
คือถ้าให้มันใหญ่ถ้ามาแต่งกันนะ
เอาไปลงสองมื้อ
มักแตงขาวเนาะหักแซ่บได้ไหมเฒ่าเอ้ยมักแตงเจ้าน่ะซาซื้อกินปีกายนี่
ลงสองมื้อมาจะไป
พันเก่านะแต่ว่า
ไม่มาไง
มองไปไกลชวนสองมื้อ
คือว่าปลูกเอิงบ่เฮิงนี่เนาะ
เด็กตัวนี้มากิน
เอาเด้อแม่ทานทานจ้ะแม่เอายาย
เดี๋ยวเขากินมาจากเลยนะดีอย่างกว่าแม่ครัวที่ออกไปอยู่
มีอันมีทั้งแม่ครัว มีทั้งกรรมกรเฒ่าแม่ไปหาอยู่พ่อเฒ่าเอ้ย
เฮ็ดปัวบ้านเจ๊เอามาเล่าออกมา
แม่ครัวบ่พออีก
ละอยู่
ซื้อทานอีก
อืม
บ่ออกบ่เฮ็ดปวกทางนั้นคือบ่หาเบิ่งผู้อยู่ใกล้
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ทางนี้คือออก
อ๋อ
จะมาเรื่องเมื่อจากสิเราเบิ่ง
แล้วโคก
มาแล้วไปหลอกบ้าง
ไปหาโลดบ่ได้แกงสู่ลูกสู่เต้ากิน
อย่าเตื่อยอย่าเตื่อยว่าไปขุดอันจิโร่เมื่อวานนี่นั่นเห็นเท่าได้หมู่
ฮะ
ไปขุดจิโร่เมื่อวานนี่เห็นเท่าได้หมู่
เฮ็ดมา
หักจูมหักกะแตกแล้วเราบ่ได้เอา
แม่ตา
อย่าเตื่อยว่า
บักเลยว่ามันยังว่าเฮ็ดฮักก็ออกได้มันยังว่า
อืม
มันว่าหวานนี่
ปูหนัง
ทางนั้นพากันแก่ทานพี่น้อง
สลาดเนี่ยนะซูผักดูหางกล้องนะคุณบอกมานี่ อย่า
น้องออนนะคุณของน้ำอยู่พุ่นบ่
เขากู
น้องมอสก็ได้ทานเจ้าบ่น้องออนโอ้ยเห็นหนากะเมื่อยว่าซั่น น้องมอสก็ได้
ยาน้องมอสมานี่
กูยังตัวเทียงอยู่บ่
เออปะทะกับน้องมีด
ป้า
กินข้าวบ่อะไร
น้องเนนยิ้มแป้นเลยพี่น้อง
คือก่อนกินข้าวหาข้ามไปตาหัวอะไรใส่ต้นหลาน
เคินแห้ง
อย่ามันอย่างไวๆเพื่อน
ไม่ทันว่ะ
แม่ตาแม่ทาตา
กินแล้วว่าซ่า
กินข้าวมื้อนี้เอ้ยก็สิเคินน้องก็สิเคินบัดนี้
คนแนวนั้น
เนาะ
กินข้าวนะฮะว่ากินแหน่ตอนมันนั่นคุยใส่ละลายอย่าจ้ำ
อืม
กินละลายคุยเอาคุยเอาสดเอา มันอย่าจะ
อืม
บอกว่าน่ะ
กินข้าวใหญ่ๆอย่าข้าวใหญ่ข้าวแล้วก็ยาแล้ว
บ่านี่ฮะเอาอันนั้นอันนี้มาให้กินอีกเป็นต้มมะกะโพดบ่เป็นขนมเป็นอีหยังนั่น
บ่มากิน
อิ่มแล้วนะ
แทนลงมาจากรถนะ
บ่มากินเจ็บๆจับๆบ่
ลงมาจากรถให้พ่อเมื่อรถ
เดี๋ยวเขาใส่ลุง
ไปประกอบลุงต่อ ลุงสภาพพี่จะออกมาข้างหน้า
พอจะเมื่อก่อน
ไปบ่ ไปบ่นำลุง
พอจะเมื่อเท่าเมื่อละค่ะ
เออได้แนวละใส่บ่
ไม่รถโอ้ย
เพิ่นสิเมื่อเลย
เชียงไข่
อะไร
มีอยู่
เดี๋ยวจะเอาเงินไปแลกมาให้ดอก ลงมาลูก
บ่ไปนำลุงบ่
ไปมันไป
แน่ลงมา
มานั่งหาพี่มานั่งหาพี่
เจ้าว่าบ่
เคิน
อยากบ่ทันกินข้าวเพลนก็บ่จัก
โจ้ยกินข้าวแล้วก็มา
เออ
ใครดอกเด็กน้อยนะบ่ยากดอก กินนั่นกินนี่ไปก็แล้ว
มาแต่ปากช่องแล้วลุงก็มาแวให้ลง
อ้าโธ่
ผมเมื่อก่อนเด้อ
อืม
น้ำบ่ร้อยอ้าย
เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาเบิดมื้อพี่น้อง
ใส่หมวกลูกจะไม่ได้ใส่หมวกไว้บ่ ฮะ
ใส่
เคินจนบ่จักแนวสิเว้า
อืมบอกว่าเนาะ
ดีไหม มาดีไหม
แม่เฒ่าตาเตรียมของสิไปทำเมนูอยู่หน้าลูกสะใภ้พี่น้องเอ้ย จักได้อีหยังแน่
นั่นสิละเต็มเต็มตา
หอย
นะไปออมหอย
ปลาแดก
เออ
พี่เป้ย
ผัก
เออ
แพรวเตรียมพร้อม
ป้าดจะทำเมนูอะไรเนาะ
ผงนัวบ่ได้เอา
อ้าว หมูมีพงนัวแซ่บป่าวะ
บ่ว่าไปนัวเรามันย่างอยู่แล้วอ่ะทุกอย่าง
เออ แป้งนัวแซ่บต้องบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย
เพราะฉะนั้นฝากมาหลายๆเด้อสนะ คือสิฝากนี่
ไว้ผากกับฝากมาหลายๆ เพราะ
เงียบคักอีหลีเนาะ มึงดู มันบ่ได้ยินเสียงลม
แม่นฝนสิตกทื่นอีกบ่
มื้ออื่น
อ้าว บ่ถามว่าสิเกี่ยวข้าว ฝนตกขึ้นอะไร แล้วสิเกี่ยวอยู่บ่ มื้อเช้าเสร็จมาถามไปเฒ่าเทนแต่เช้า
มื้ออื่นมันสิแห้งเขา
อย่ามามื้อแลงนี่
เจ้าสิแม่นความเฮาว่า บ่จักเฮาว่าวันเสาร์บ่เฒ่าจังสิได้เกี่ยว อันเพราะว่าฟ้าฝนก็เป็นใจสินัดให้น้องเม็ดกับน้องเยี่ยมมาเกี่ยวนำกัน
มื้อนี้วันไหน
มื้อนี้วันพฤหัส น้องเม็ดบ่ได้เข้าโรงเรียนเด้วันเสาร์
ไม่ตายยังอีกหลายมื้อเนาะ จะสิเกี่ยวเนาะ
ข้าวเฮาน่ะสุกเบิดท่งเลย
เขาก็เหลืองน้อยหนึ่ง
แถวนาไฮ่ใหญ่หั่นน่ะจนสิก่อย
ตัวเหลืองแห้งน่ะสองไฮ่ สิเกี่ยวกินน่ะสองไฮ่
ข้าวหั่นน่ะจนสิก่อย
อ่ะ แถวไฮ่ใหญ่ น้องเขาไปโรงเรียนน่ะสิก่อยนะ มันก่อยขายยามแลงโรงเรียน
บ่มีทางขวม โอ้ อุกอ่างอีก
มีทางไป เอ้า คือว่ามีทางเนาะ
เออ คือจังหวะเขาเจ้าล่าง เขาเจ้าเกี่ยวเลยแม่นบ่น่ะ
เกี่ยวเลย เกี่ยวกับบ่หลายปานใด มีทางขวม บ่ไหว สิเป็นลมแบกข้าวว่าซั่น
เขามาปั่นอยู่เนาะ
เขาเจ้าเห็ดครัวน่ะเนี่ย
เอาละพี่น้อง มาให้กับสมมาพระครัวเลยพี่น้อง ลาเลยพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ครัวจะบ่ได้
ฝากกดติดตามช่องน้องออนหน่อยเด้อปะลุง
จ้า